หมอปานวิธีช่วยชีวิตเมื่อน้องหมาน้องแมวโดนงูกัด
ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยงูที่มีพิษเนี่ยมันจะส่งผลต่อระบบอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่ก็จะส่งผลต่อระบบประสาทแล้วก็ระบบเลือดค่ะ เดี๋ยวหมอจะมาอธิบายให้ฟังว่างูที่ส่งผลต่อระบบประสาทมีชนิดไหนบ้างนะคะ งูที่มีพิษต่อระบบประสาทก็จะมีงูจงอาง งูสามเหลี่ยม งูเห่าแล้วก็งูทับสมิงคลาค่ะ อาการของงูที่ส่งผลต่อระบบประสาท จะมีอาการซึม อ่อนแรง หนังตาตก ขาอ่อนแรง หายใจลำบาก น้ำลายไหล แล้วก็เกิดอัมพาตของกล้ามเนื้อและเสียชีวิตได้ค่ะ ต่อไปงูที่มีพิษต่อระบบเลือดนะคะ ก็จะมีงูกับปาก งูแมวเซาแล้วก็งูเขียวหางไหมค่ะ อาการจากงูที่มีพิษต่อระบบเลือด ก็จะมีเลือดออกตามรอยกัด เลือดกำเดาไหล เลือดออกในลูกตา ปัสสาวะอุจจาระปนเลือด อาเจียนปนเลือด อ่อนแรง ความดันเลือดลดลงค่ะ ส่วนรอยกัดนั้นเราก็สามารถดูได้นะคะ ว่ารอยนี้เป็นงูที่มีพิษหรืองูที่ไม่มีพิษกันแน่ค่ะ เดี๋ยวหมอแปะรูปไว้ให้นะคะ ถ้าเป็นงูที่มีพิษกัดจะมีรอยเขี้ยว 2 จุด แต่ถ้าเป็นงูที่ไม่มีพิษกัดรอยเขี้ยวจะเป็นตัวยูค่ะ ส่วนวิธีปฐมพยาบาล เพื่อชะลอการดูดซึมของพิษงูเข้าสู่ร่างกาย ให้ล้างบาดแผลที่ถูกงูกัดด้วยน้ำสะอาดหรือว่าเบตาดีน พยายามให้สัตว์ที่ถูกกัดเคลื่อนไหวน้อยที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงที่ถูกกัด โดยอาจจะทำเฝือกดามไว้ได้ค่ะ และมีสิ่งที่ห้ามทำคือเอามีดกรีด ไฟจี้แผล ห้ามเอาปากดูดพิษ มันไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ จะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น และอย่างก็คือห้ามขันชะเนาะเพราะจะทำให้เกิดเนื้อตายได้ค่ะ สิ่งสำคัญให้เก็บซากงูหรือว่าถ่ายรูปงู เพื่อให้คุณหมอทราบชนิดของงูที่กัด จะได้เลือกเซรุ่มรักษาได้ถูกต้อง และรีบพาหมอให้เร็วที่สุดนะคะ สุดท้ายการป้องกันทำความสะอาดรอบบ้านกำจัดหนู เพราะว่าหนูเนี่ยคืออาหารที่งูชอบมากๆเลย พยายามให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านช่วงฝนตก ช่วงน้ำท่วม อย่าปล่อยออกช่วงกลางคืนเด็ดขาดค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันออกไปเยอะๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอป่านด้วยนะ วันนี้หมอป่านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย